พระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 14 อย่าให้ใจท่านทั้งหลายวิตกเลย ท่านวางใจในพระเจ้า จงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่เป็นอันมาก ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมารับท่านไปอยู่กับเรา เพื่อว่าเราอยู่ที่ไหน ท่านทั้งหลายจะได้อยู่ที่นั่นด้วย และท่านรู้จักทางที่เราจะไปนั้น โทมัสทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า พวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหน พวกข้าพระองค์จะรู้จักทางนั้นได้อย่างไร พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ถ้าท่านทั้งหลายรู้จักเราแล้ว ท่านก็จะรู้จักพระบิดาของเราด้วย ตั้งแต่นี้ไปท่านก็จะรู้จักพระองค์และได้เห็นพระองค์ ฟิลิปทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า ขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เห็น ก็พอใจข้าพระองค์แล้ว พระเยซูตรัสกับเขาว่า ฟิลิปเอ๋ย เราได้อยู่กับท่านนานถึงเพียงนี้ และท่านยังไม่รู้จักเราอีกหรือ ผู้ที่ได้เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดา ท่านจะพูดได้อย่างไรอีกว่า ขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็น ท่านไม่เชื่อหรือว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในเรา คำซึ่งเรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้น เราไม่ได้กล่าวตามใจชอบ แต่พระบิดาผู้ทรงสถิตอยู่ในเรา ได้ทรงกระทำพระราชกิจของพระองค์ จงเชื่อเราเถิดว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในเรา หรือมิฉะนั้นก็จงเชื่อเพราะกิจการเหล่านั้นเถิด เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วย และเขาจะกระทำกิจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีก เพราะว่าเราจะไปถึงพระบิดาของเรา สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายจะขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น เพื่อว่าพระบิดาจะทรงได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่ทางพระบุตร สิ่งใดที่ท่านขอในนามของเรา เราจะกระทำสิ่งนั้น ก็พระคัมภีร์บทนี้นะครับ เราเห็นว่านะหลายคนก็ได้กันในข้อ 12 นะครับ เราก็เห็นว่าใน พระธรรมเนี่ยพระเยซูก็ย้ำว่า ให้วางใจนะครับข้อ14ข้อแรกมาบอกว่าจง พูดถึงความวางใจในพระเจ้าพูดถึงความวางใจในพระองค์ แล้วก็ข้อที่ บอกว่าเป็นการบอกว่าเมื่อเราวางใจในพระองค์เนี่ย ก็อย่าให้ใจของเราเป็นทุกข์เป็นร้อน ในเรื่องใดๆนะอย่าวิตกกังวลอย่าทุกข์ร้อนอย่า ในเรื่อง ใดๆเลยนะฮะ แล้ว ข้อ12ก็ย้ำมาว่า เมื่อเราวางใจในพระองค์เนี่ย เราจะ นอกจากว่าไม่ใช่แค่พระองค์จะช่วยเรานะ ไม่ใช่แค่ว่าพระองค์จะปกป้องเราพระองค์จะกู้เราจากปัญหาพระองค์จะเลี้ยงดูพระองค์จะเป็นคำตอบให้ แต่พระองค์บอกว่าเมื่อเราวางใจเนี่ย เราจะได้ทำ ในสิ่งยิ่งใหญ่มากมาย ในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั่นหมายความว่าวันนี้ถ้าหากชีวิตของเราได้ไว้วางใจในพระเจ้า พระเจ้าไม่เพียงเป็นคำตอบให้กับเราเท่านั้นแต่ชีวิตเราเนี่ยแหละจะสามารถเป็นคำตอบให้กับผู้คนอีกมากมาย เราจะสามารถนำพระคุณความรักของพระเจ้า ออกไป นะเป็นพรให้กับผู้คนได้ นะครับ วันนี้ ถ้อยคำของพระเจ้าบอกว่า พระองค์บอกว่าพระองค์เป็น ทางนั้น นะเป็นความจริงและเป็นชีวิต นะ วันนี้เมื่อเพราะว่าเราวางใจในพระองค์ เราจึงได้เดินอยู่ในเส้นทาง เราจึงได้เข้ามาหาพระองค์ผู้เป็นทางนั้น นะครับ นะ เหมือนคนคนหนึ่งเนี่ยบอกเราว่าเขาจะไปที่นี่เขาจะไปที่นั่นนะ แล้วปัจจุบันเขาก็ไม่อยู่แล้วนะ แล้วเขาไปแล้ว วันนี้ ถ้าเราเชื่อนะเขาบอกว่าให้ไปทางนี้นะเดินไปทางเนี้ย มาพอเห็นตรงนี้แล้วก็ เลี้ยวขวานะไปแล้วก็ขึ้น เนินไปเนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนบอกเราอย่างนี้ ถ้าเราเชื่อถ้าเราวางใจเราก็จะ ตามคนเนี้ยเขารู้ว่าไปทางเนี้ย เราก็จะไปตามแล้วเราก็จะไปถึงจุดหมายนะแต่ถ้าเราไม่เชื่อนะเราไม่วางใจ เราเอ๊ะ ทางนี้มันดูจะลัดกว่านะเนี่ยตรงนั้นมันดูเหมือนจะต้องอ้อมจะต้องขึ้นเขาไปแล้วลำบากเราอ้อมตรงนี้ไปก็น่าจะดีนะ หรือว่าเฮ้ยเดี๋ยวแต่ตรงนั้นดูแล้วมันแห้งแล้งดูไม่น่าจะมีอะไรนะ แต่ทางซ้ายเนี่ยมันดูน่าจะโอเคกว่านะมันเดินง่ายกว่าด้วยเนี่ย ถ้าคนที่ไม่ได้วางใจ ก็จะเลือกที่จะเดินออกไปทางอื่น นะ หรือว่าเราบอกว่า เชื่อคนนั้นแหละแต่ว่าไม่ได้มั่นใจมากๆเดินเดินไปไปเจออุปสรรค โอ้ทางมันขาดโอ้ไม่ใช่ทางขาดโอ้มันมี สัตว์ร้ายมันมีหมาคอยไล่กัดคอยเห่าอยู่โอ้เราก็ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เดินไปเดี๋ยวมันกัดนะ เราก็อาจจะ เลี่ยงไปอย่าไปเลยไปหายไปทางอื่นแล้วกัน นะ ก็เป็นภาพเหมือนกับการที่เราเดินกับพระเจ้านะ เมื่อเริ่มแรกหลายคนก็มีความเชื่อ แต่เมื่อเดินเดินไป ในระหว่างทางนั่นแหละ ที่จะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ที่จะเป็นสิ่งที่บอกว่า เขาวางใจ ในพระองค์ผู้ทรงนำเราอยู่ไหม ว่าเราวางใจในพระเจ้าอยู่จริงๆไหม เอ๊ะ ทำไม <coughs> พระองค์นำเรามาทางนี้ล่ะ นำเรามาผิดทางหรือเปล่า เอ๊ะทำไมพระองค์นำเรามา ในทางที่มันดูเป็นแบบนี้ล่ะ เราจะเป็นเหมือนอิสราเอลไหมที่ เมื่อพระเจ้านำเมื่อโมเสสนำเข้าไป พอไปถึงถิ่นทุรกันดาร โอ้อะไรเนี่ยไม่ได้กินน้ำไม่มีน้ำกินมา3 วันแล้ว นี่นำเรามาตายชัดๆโอ้ให้เรา อยู่ในอียิปต์ก็ดีอยู่แล้ว <coughs> วันนี้ ถ้าหากอิสราเอลได้มีความวางใจ ในพระเจ้าและในโมเสสในพระเจ้าอย่างแท้จริงเขาก็จะไม่บ่นต่อว่า ใน แบบที่เราได้อ่านแบบที่เราได้เคยฟังกันมาเลย นะ ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะวันนี้ ถ้าเรามีความวางใจในพระองค์ เราจะไม่ทุกข์ร้อนเลย เมื่อพระเจ้านำเราไป จะนำเรา ไปในหุบเขาเงามัจจุราชจะนำเราไป เผชิญความยากลำบากเข้าในถิ่นทุรกันดาร ถ้าเรามีความวางใจ นะพระเจ้าบอกว่า ผู้ที่มีความไว้วางใจในพระองค์ เขาก็จะเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกอยู่ริมธารน้ำนะที่มันจะเกิดผลทุกฤดู ถ้าเรามีความวางใจในพระเจ้าแม้ เราจะเดินเข้าสู่ถิ่นทุรกันดาร แต่มันก็จะมีน้ำที่ไหลออกมาจากหิน มันก็จะมีบ่อน้ำพุมันก็จะมีบ่อที่เมื่อขุดแล้วก็จะเจอน้ำคือเมื่อเราเข้าไปแล้วเมื่อเราอธิษฐานเมื่อเราร้องทูล มันก็จะมี แหล่งน้ำมันก็จะมีแหล่ง แห่งชีวิตออกมาเสมอมีคำตอบ ให้กับเราเสมอ นะครับ นั่นคือ ความไว้วางใจที่อยากจะให้เรา ได้มั่นใจ ว่าวันนี้ เมื่อเราไว้วางใจในพระองค์ ก็อย่าทุกข์ร้อนในเรื่องใดๆนะและเมื่อพระองค์นำเรา จะนำเราให้เผชิญกับความทุกข์ยาก จะนำเราให้เผชิญกับความแตกสลายแบบไหนยังไง นะครับให้เราเดินกับพระองค์ต่อไป เลือกที่จะไว้วางใจในพระองค์ รู้ว่าพระองค์ในพระองค์มีคำตอบให้ เหมือนอิสราเอลเดินในถิ่นทุรกันดารเหมือนจะมีปัญหา แต่ทุกครั้งพระเจ้าก็มีคำตอบ มีทางรอด มีทางออกให้เขาเสมอ ในชีวิตของเราก็เหมือนกันนะ พระเจ้าจะมีทางออก มีคำตอบให้กับเราเสมอ แต่ความไว้วางใจจะเป็นสิ่งที่รักษาท่าทีของเรา ให้ได้เดินกับพระองค์อย่างถูกต้อง ให้ได้เดินแล้วไม่บ่น ให้ได้เดินแล้วเราไม่ท้อ เราไม่หยุด เราไม่หันหลังกลับ เราไม่เลี่ยงออกไปทางซ้ายทางขวา นะครับ วันนี้มันอยู่ที่ความไว้วางใจ หนุนใจพวกเราให้ไว้วางใจในพระเจ้านะครับ แล้วเสริมนิดนึงเป็นเกร็ด ข้อคิดนิดๆนะครับว่า วันนี้เมื่อพระเยซูคริสต์เป็นทางนะ เป็นเส้นทาง เมื่อพูดถึงเส้นทาง เมื่อพูดถึง เส้นทางแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เราไปถึงพระองค์ฝ่ายเดียว แต่มันมีสิ่งที่ส่งลงมาจากพระเจ้าด้วยนะ อันนี้ได้ข้อคิดจากการที่อ่านข่าวนะ มีข่าวบอกว่า โอ้เส้นทาง รถไฟความเร็วสูงของ จีนลาวเนี่ยเริ่มทำพิษ เริ่มส่งผลกับ เศรษฐกิจ เริ่มส่งผลกับสินค้าราคาเกษตร ในบ้านเราละนะ เพราะว่า ผลไม้สินค้าจากจีนลงมาเร็วมากจากจีนนะ มาลงมาถล่มตลาดบ้านเรา 2 วันก็มาถึงไทยแล้วนะครับ เขาก็เป็นห่วงกันว่า เอ๊ะ ราคาจะกระทบกับราคา ผลผลิตทางการเกษตรในบ้านเรานะฮะ ก็พออ่านแล้วเราก็เห็นภาพนะ เราก็เห็นภาพเลยว่า เมื่อมีระบบการขนส่ง นะ เมื่อมีทางนะ เส้นทางที่ดีเนี่ย มันก็จะ ไม่เพียงแค่มันเป็นทางที่เราไปได้ด้วย แต่มันเป็นทางที่ เราได้รับจากทางนู้นด้วย วันนี้เมื่อพระเยซูคริสต์เป็นทางเนี่ย มันเป็นภาพของการคอมมิวนิเคต มันเป็นภาพของการสองทางนะ วันนี้เมื่อเรามาหาพระองค์เนี่ย เมื่อเรามาติดสนิทกับพระองค์ ไม่เพียงเราจะได้ไปถึงความไพบูลย์ ไม่เพียงเราจะได้ไปถึงปลายทางที่ดีของเรา แต่ในระหว่างทางนี่แหละ ที่พระเจ้าก็ ส่ง สิ่งดีมากมายของพระองค์ลงมานะ เมื่อเราเดินอยู่ในทางนี้ เมื่อเราอยู่บนเส้นทางนี้นะ ลักษณะชีวิตเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง พระพรต่างๆมากมายจากพระเจ้าที่จัดเตรียมและประทานลงมา ยังไม่รวมพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยังไม่รวมสารพัดสิ่งต่างๆ ที่เราจะได้รับจากพระเจ้านะ วันนี้ก็หนุนใจพวกเรานะครับว่าวันนี้เมื่อเราวางใจในพระองค์นะครับ ก็ให้เราเดินให้เราไปต่ออยู่บนเส้นทาง แล้วก็ดำเนินชีวิตที่ติดสนิทกับพระองค์นะ เพราะพระองค์ทรงเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต เมื่อเราได้อยู่ในเส้นทางนี้ เมื่อเราได้วางใจ ในพระองค์ ชีวิตของเราก็จะมี ความจริง และมีชีวิต เอเมน นะครับ